I met you in the summer when you left it was cold.
ครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่า Google Home Application ให้ลิงก์กับแอปพลิเคชัน eWeLink ครับครับ ก่อนอื่นเราก็เปิดแอปของ Google Home ขึ้นมาก่อนครับ ก็ไปที่เครื่องหมายบวกข้างบนครับ กดบวกเข้าไป แล้วไปที่ตั้งค่าอุปกรณ์ ในฟังก์ชันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ใหม่ กับอีกอันนึงคือใช้กับ Google ได้ อันนี้ใช้กับ Google ได้เนี่ย มันจะสำหรับลิงก์กับแอปต่างๆครับ เราเข้าไปดูครับ ในนี้ก็จะปรากฏหน้าแอปพลิเคชันของแต่ละค่ายแต่ละแบรนด์ครับ ในนี้ผมได้ใช้ Google Home ลิงก์กับ eWeLink ไว้เรียบร้อยแล้วครับ ก็คือ บริการที่ลิงก์ตรงนี้ครับผม ซึ่งผมได้ลิงก์ไว้แล้วเรียบร้อย ก็สมมุติว่าผมลิงก์กับ eWeLink นะครับ มันก็จะวิ่งไปหาให้ใส่ user password ครับ เหมือนเหมือนกับแอปตัวนี้ครับผม ก็มันก็จะเป็น eWeLink แล้วก็ user password ของ eWeLink ที่เราได้ register ไว้ครับ แล้วก็ใส่มันก็จะวิ่งไป connect กับ eWeLink ได้เลยครับ อันนี้ผมไม่ได้เข้าให้ดู เพราะว่า eWeLink ผมได้ connect ไว้แล้วเรียบร้อยเนี่ยครับ มันขึ้นของผมมีอุปกรณ์อยู่ สิบ เครื่องครับ ก็ลิงก์ง่ายๆครับ เพียงเท่านี้ครับ ต่อไปผมเพิ่มอีกอันหนึ่งก็คือการเพิ่มบ้านครับ เพิ่มบ้านของ Google Home ครับ นี่ในนี้ก็จะมีให้เราเลือก อันนี้ผมเพิ่มบ้านไปแล้ว สี่หลังครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มให้ดูอีกสักสักหลังนึงครับ เพิ่มบ้านครับ ก็กดถัดไปตั้งชื่อเล่นของบ้านครับ ผมตั้งชื่อ M H O M E นี่ครับ ก็จะขึ้นมาละ บ้านหลังที่ผมตั้งไว้เมื่อกี้ ผมก็ติ๊กให้เป็นเครื่องหมายถูกหน้าบ้านหลังที่ผมตั้งไว้ แล้วก็กดถัดไป ทีนี้มันก็จะค้นหาอุปกรณ์ในบ้านครับ ถ้าเรามีอุปกรณ์ ไอ โอ ที ในบ้านมันก็จะสแกนเจอครับ อันนี้มันไม่มีอุปกรณ์ในบ้านหลังนี้ครับ มันก็เลยสแกนไม่เจอครับ ก็มีง่ายๆครับ เพียงเท่านี้ครับ ลองไปใช้งานกันดูครับ